เรามีแฟนคลับพี่ตุ้ย บินไกล
มาแล้ว
จากต่างประเทศ
ครับผมตื่นเต้นมากตอนนี้ผม Amazing มาก
ชอบมากตื่นเต้นมาก
นะฮะ
ชื่ออะไรนะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
เมียบิ
ไม่ใช่ แน่นอนครับวันนี้เราจะขอเรียนเชิญแฟนคลับพี่ตุ้ยนะครับที่มาจากต่างประเทศ
ไม่ใช่
นอกจากญี่ปุ่นแล้ว จะมีมาจากไต้หวันด้วย
ไต้หวันด้วยไต้หวันไต้หวันไต้หวันนะ
ใช่แล้วครับ ขอเชิญบนเวทีเลยครับ I would like to invite พี่ตุ้ย fan club from Taiwan and Japan
เออ
please. เห็นไหมพูดภาษาสองภาษาได้ใช้งานได้นะครับ เป็นพิธีกรสองภาษาได้
สำหรับใครที่ฟังไม่รู้เรื่องจะมีซับวิ่งอยู่ตรงใต้เวทีนะฮะ
ได้ครับ โอเค
อ๋อ นี่ไต้หวัน ไต้หวัน นี่ชิพุง เชเพน นะ
Hello.
ฮัลโหลไอ้กิจแล้วงี้พี่ต้องพูดภาษาอังกฤษป่ะ
Hello. พูดภาษาไทยนั่นแหละ โอ้ยากเลยจริงๆ
ทำไมวะ
ฮะ
เฮ้ยพี่ก็มีความรู้พี่จบสูงด้วย
Hi, how are you?
พี่จบชั้น 5 เลย
<laughs> นี่เป็นสองมือ เดี๋ยวมาคุยกันเขากับเขากันก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ไม่ต้องบอกว่าไหนญี่ปุ่นรู้ทันทีไหนญี่ปุ่น เราไต้หวันเราก็ทำกับเขาได้หนึ่งสองสาม เห็นไหมเห็นไหม
นี่บอกว่าพี่มาไกลเลยทีเดียว What's your name?
โนโม มิ
โมมิ
โนโมมิ
โนโมมิแล้ว What about you? What's your name?
ฉันชื่อซัมเมอร์
ฉันชื่อ Summer
อะไรนะ
Summer
ซั
ที่ พูดอ๋อพูดไทยได้
พูดไทยได้ชื่ออะไรนะครับชัดๆซัมเมอร์
ซัมเมอร์
ที่แปลว่าหน้าร้อน
หน้าร้อนอ๋อ อะไรมีนะเนี่ย
โมมิโตโมมิ
โอโมมิ
โตหรือโอ
โอ
สระโอ
สระโอโมมิ
โอโมมิ
อย่าไปนินทานะฟังภาษาไทยรู้เรื่อง
นั่นแหละประเด็น
<laughs> อย่าไปแกล้งเขา
นะฮะ เอาไต้หวันก่อนไหม
นะครับ ไต้หวันก่อน
รู้จักผมแน่ฮะ ว่า อ๋อเอ้ยโถ่ไอ้นี่แล้วเดี๋ยวบอกใช้งานได้อะ
ก็จะใช้เอ้าก็เห็นเขาบอกว่าพูดภาษาไทยได้เราก็นึกว่าจะรู้เรื่อง นิดเดียวนิดเดียว
ได้นิดหน่อยนะ
How
ทำไม
did you find out about Tui?
ครับ
ทำไม
ทำไม
อ้าว
Okay. Okay. Excuse me.
เฮ้ ยพี่ผมถามดีๆด้วย ถามว่ารู้จักผมได้ไงทำไม
How did you find out about him?
YouTube.
YouTube
YouTube. อ๋อ
ไปเปิดเจอได้ยังไง
เปิดเจอได้ยังไงคะ เขารู้แล้ว จะบอกเออไม่เดี๋ยวกิจทราบประวัติมาว่ากิจรู้มาว่าคือคุณซัมเมอร์เนี่ยเขาเริ่มจากที่เป็นคนที่ชอบประเทศไทย แล้วก็เริ่มมีการแบบว่าดู
อ๋อ
YouTube หาเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยจนถึงศิลปินไทย นี่แล้วก็เลยพอมาเจอพี่ตุ้ยก็เลยสะดุดอะไรบางอย่างกิจไม่ทราบ
อ๋อ สะดุด ชอบเพราะอะไร
ชอบเพราะอะไร Why did you like him?
จะพูดตามไปแล้ว
อ้าว
มีหน้าที่แปลก็พูดแปลดิ
งานแรกว่ะปัวจิ้นมากจริง
ชอบเพราะอะไร
ชอบ <laughs> นี่ต้องมาถามเอาหน้าเลยวะ
มึงเดี๋ยวมึงเด็กสามขวบชอบพูดตามไปบ้าชอบเพราะอะไร
Why did you like him?
น่ารักมาก
น่ารักมาก
แล้วดู YouTube อันแรกเนี่ยคืออะไร
<laughs> What clip on YouTube? Well, you know, what clip on YouTube did you watch the first one? เอาแล้วครับจำไม่ได้
Music video.
Music video
อ๋อ
อันนี้ฉันไม่ต้องแปลแล้วเหมือนกันพูดไปก่อน
กูเรียนแปลปอตรีกูได้มาบ้างแหละ ถึงกูจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้กูรู้มันได้มาบ้างแหละ โอเค
เอาเลยครับเอามาถึงน้องน้องน้องใช่ไหมนะ
แล้วนี่ โอโมมิ
โอ้โหมิความจำสั้นเป็นปลาทองหรือเปล่า ครับ
อันนี้รู้จักผมได้ยังไง
ครับ
อ่ามิซูริงอะค่ะอาทิตย์ที่แล้วละค่ะ
มีซื่อดิงอะไรวะ มิส
มิสทีนงานมิสทีน
อ๋อ
งานที่คุณไปอ่ะ
สดสดร้อนร้อน
ใช่อาทิตย์ที่แล้วเองเขาไปเจอคุณมา
อ๋อแล้วทำอะไรอยู่ในมิสทีน
อ๋อช้อปปิ้งค่ะ
Shopping.
อ๋อ
She was shopping. เออฉันต้องแปลไทยฉันแปลภาษาอังกฤษทำไม ฉันต้องแปลไทยด้วย
เออ
ฉันแปลภาษาอังกฤษทำไม
หลอนเลยเนี่ย แล้วนี่คือเพื่อนนี่คือคนไทย อ๋อแล้วเห็นวันนั้นชอบผมเพราะอะไร
อ๋อ เพราะอะไรครับ น่ารัก
จะไปเปิดทำไมล่ะ
น่ารักไหมล่ะ
มีอะไรอีกนอกจากน่ารักน่ารักกันรู้อยู่แล้ว มีอะไรอีกมีอะไร
ร้องเพลงเพราะค่ะ
ร้องเพลงเพราะ
ร้องเพลงเพราะนะฮะ
นี่คุณนิดดังไกลเลยเนี่ยไปถึงญี่ปุ่นไปถึงไต้หวัน
ไม่เขาอยู่ในไทยไงทุย
<laughs> ไม่แต่คุณซัมเมอร์นี่เขาบินมาจากไต้หวันเลย
อันนี้คือลงทุนบินมานี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่อะไรล่ะ
ใช่ก็ถึงบอกนี่ไงไม่ต้องถามฉันรู้มาฉันก็เลยบอก
มากี่วันแล้ว
เพิ่งมาเมื่อเช้า
เฮ้ย รู้เลยได้ไงขนาดนี้
<laughs> รู้
จริงๆเหรอเพิ่งมาเมื่อเช้าเหรอ
Yeah, he just got here this morning, right?
No.
No. อ้าว Yeah. เขาบอกฉันเมื่อเช้า
มึงนี่รู้ดีตลอดเลยมึงมั่วแล้วนี่
When did you arrive here? She flew all the way here for this event only for you, man.
คือเพื่อกูอะว่างั้นแหละ
เออ เอาก็เสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยครับ
อ่ะ เอาเรื่อง
เรามีของขวัญมีของรางวัลมาฝากด้วย
โอเค
เล็กๆน้อย
อันนี้ต้อง
อ้าว
พิเศษใส่ไข่หน่อยนะฮะเพราะมาไกลนะครับแต่ก็มีบ้านพร้อมหนี้สินนะฮะ
อันนี้ นะครับมาไกลนะครับ นี่ให้คุณที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับมา
นะครับรวมถึง
อันนี้ให้ทั้งคู่ อ๋อ
นี่คุณซัมเมอร์มีมาฝากพี่ตุ้ยด้วยขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับโอ้ยน่ารักมาก
นี่นะครับ
อ่ะ
เรียกได้ว่าเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฝากถือไมค์มันแอปได้ไม่เต็ม
ได้
เยอะวันนี้เยอะคนญี่ปุ่นก็จะเยอะ
Overacting, yeah, you know,
ใกล้กันญี่ปุ่นไต้หวัน
overaction, yeah. ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณทั้งคู่มากครับ เรียกได้ว่า มาสร้างสีสันให้กับเราในวันนี้นะครับ